สวัสดีครับก๊อฟจาก MG Motor Udonthani นะครับ วันนี้นะครับก๊อฟจะมาแนะนำนะครับการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน MG Link นะครับในรถ เอ็ม จี สาม MG แซด เอส MG แซด เอส อี วี นะครับว่าเขาเชื่อมต่อกันยังไงนะครับ โดยนะครับในขั้นตอนแรกให้คุณลูกค้านะครับนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธจากมือถือกับตัวรถนะครับ เมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณลูกค้าเข้าเลื่อนหาคำว่าตั้งค่านะครับ ตั้งค่าเข้าไปนะครับ เลื่อนหาคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ กดเข้าไปนะครับปึ๊บแล้วเลื่อนหาคำว่าเวอร์ชันนะครับสำหรับ Android ตัวอื่นนะครับ ยี่ห้ออื่นอาจจะเขียนว่า serial number อะไรพวกนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปเรื่อยๆครับ จนมันขึ้นคำว่านักพัฒนาซอฟต์แวร์เปิดอยู่แล้ว หรือบางรุ่นจะบอกว่านักพัฒนาเปิดอยู่แล้วนะครับ ทางเลือกผู้พัฒนาเปิดอยู่แล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว back กลับครับ back กลับเสร็จเราเข้าไปที่ครับ ตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ โทรศัพท์ตัวอย่างของผมเป็น Oppo เอฟ เก้า นะ Oppo เอฟ เก้า นะนะครับ เลื่อนไปนะครับ จนมันขึ้นว่าทางเลือกพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ กดเปิดเข้าไปครับ ถ้ามันยังไม่เปิดเราก็กดเปิดนะครับ แล้วเราเลื่อนหาครับ การแก้ไขข้อบกพร่อง ยู เอส บี นะครับเรากดเปิดนะครับ หรือบางรุ่นจะเขียนว่านะครับ แก้ไขจุดบกพร่อง ยู เอส บี นะครับ เราก็เลื่อนหาอีกตัวหนึ่งครับ ตรวจสอบแอปพลิเคชันผ่าน ยู เอส บี หรือบางรุ่นจะเป็นยืนยันแอปพลิเคชันผ่าน ยู เอส บี กดเปิดครับ เมื่อสองตัว สามตัวนี้เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเรา home กลับเลยครับ home กลับเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูที่สาย สายที่เราจะใช้นะครับ จะต้องเป็นสายแท้ของรุ่นนั้นๆ หรือเป็นสาย ยู เอส บี ที่สามารถถ่ายโอนข้อมูลได้นะครับ เราก็ซื้อได้ตามร้านมือถือทั่วไปนะครับ เราไปเสียบตรงช่อง ยู เอส บี นะครับ รถที่ผมลองวันนี้เป็น แซด เอส อี วี นะ ก็ไปเสียบตรงช่อง ยู เอส บี นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่ตัวรถทีนี้ เลื่อนหาคำว่านะครับ MG Link นะครับ กดเข้าไป มันจะบอกว่าโปรดเชื่อม ยู เอส บี และบลูทูธโทรศัพท์นะครับ แล้วก็เสียบสายนะครับ เอาสายมาเสียบกับมือถือปึ๊บนะครับ มันจะดีดขึ้นมาครับ แล้วก็สำหรับ Oppo ให้กดโอนย้ายไฟล์นะครับ กดเข้าไปเสร็จเรียบร้อยมันจะขึ้นอนุญาตให้แก้ไขจุดบกพร่อง ยู เอส บี นะครับ อนุญาตเสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับ ตกลงเสร็จแล้วที่หน้าจอมันจะค้างอยู่แบบนี้นะครับ กดเข้าไปและกดเข้าไปใหม่ปึ๊บนะครับ มันจะลิงก์นะครับ เข้าไปใช้เวลานิดแป๊บหนึ่งนะครับ จะดีดหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ เราก็สามารถเล่นได้ทั้งมือถือและตัวรถนะครับ แล้วก็คลิกที่ตัวรถได้เลยนะครับ โอเค confirm to phone นะครับ มันก็เล่นได้เลยนะครับ อันนี้ตัวอย่างเนาะ นะครับ มันก็จะเล่นได้แบบนี้เลยนะครับ การเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ การเชื่อมต่อบลูทูธก็เพื่อให้เสียงเข้านะครับ การเชื่อมต่อสายก็คือดึงภาพขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการเชื่อมต่อนะครับ MG Link นะครับ ในรถ เอ็ม จี สาม เอ็ม จี แซด เอส เอ็ม จี แซด เอส อี วี นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ